Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้าน ร็อคลีไบค์ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นชุดฝาหลังของเดิมที่ขาใส่สลักสายนาฬิกาหักนะครับนี่นะฮะ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยย้ายอุปกรณ์มาที่ ชุดฝาหลังใหม่นะครับ ใส่สายได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็ขึ้นสถานะการชาร์จที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อสายชาร์จ กระจกเซ็นเซอร์เหมือนใหม่นะครับ อันนี้มีบาร์โค้ดเราก็ย้ายมาให้นะครับ นี่นะฮะ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มย้อนกลับปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้น เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติพร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้า request ให้ติดฟิล์มกระจกนะครับใหม่นะครับ ของเดิมที่แตกร้าวนะครับ อันนี้เป็นเปลี่ยนสีเรียบร้อยนะครับ ก็ กลับมาใส ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงนี้ทำงานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่Garminแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ